ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise ในฐานะของมนุษย์ เราเป็นสัตว์ที่ชอบสงสัย แล้วการตั้งคำถามเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่จะช่วยเราเข้าใจคนได้ดีมากขึ้น อย่างไรก็ตาม มันก็มีบางคำถามนะครับที่คุณเนี่ยไม่ควรที่จะถามอีกคนหนึ่งไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีโอกาสกับผู้หญิงคนนั้น วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาบอก 6 คำถามที่คุณไม่ควรที่จะถามกับผู้หญิงเด็ดขาด ก่อนที่จะไปดูกันท่านี้เป็นคลิปแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของเรา แล้วคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องของไลฟ์สไตล์การพัฒนาตัวเอง การแต่งตัวทรงผม การเข้าหาเพศตรงข้ามเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องของผมหน่อยละกันนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างๆกันด้วย เพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้ไม่พลาด โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกเลยก็คือ นี่เธอแต่งหน้าแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ก่อนที่คุณจะถามมันออกไปเนี่ย ผมอยากจะให้คุณคิดกับตัวเองให้ดีก่อน คิดว่าคุณเนี่ยอยากจะรู้คำตอบมันจริงๆเหรอ คิดว่าคุณอยากที่จะรู้จริงๆเหรอว่าเขาแต่งหน้าแบบนี้ทุกวันหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วไอ้คำถามแย่ๆคำถามที่คุณไม่ควรถามเนี่ย ก็จะเป็นคำถามที่มันสามารถตีความหมายได้แบบสองแง่สองง่าม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว แล้วแสดงออกไปด้วยความไม่มั่นใจเนี่ยนั่นมันจะทำให้อีกคนนึงเนี่ยแทบจะ 99% เลย จะคิดไปในแง่ลบทันที คือใช่แหละ เวลาที่ผู้หญิงเขาแต่งหน้าเนี่ยเขาก็อยากมีความมั่นใจ อยากให้ตัวเองดูดีดูสวย อยากให้คนอื่นชม อยากให้คนอื่นเข้าหา แต่เวลาที่คุณเดินเข้าไป และไปถามคำถามนี้กับเธอเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังบอกกับเธอว่า ที่เธอสวยได้เนี่ยเพียงเพราะเธอแต่งหน้า และเราก็ไม่เห็นด้วยกับการแต่งหน้าของเธอเลย เอาง่ายๆเนี่ย คุณคิดว่าการที่เธอทำแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่ผิด ทั้งที่มันไม่มีอะไรที่จะผิดเลย ข้อที่ 2นี่เธอจะแต่งตัวแบบนี้มาจริงๆเหรอ คล้ายกับข้อแรกเลยคำถามนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังบอกกับผู้หญิงบอกกับเธอคนนั้นว่า สิ่งที่เธอใส่มาเนี่ยมันดูไม่เหมาะและมันดูไม่ดี ทิปง่ายๆที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคุณก็คือ อย่าพูดหรือว่าอย่าถามอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัวของอีกคนหนึ่งเว้นแต่ว่ามันจะเป็นคำชม คือผมเนี่ยเข้าใจนะ บางทีคุณอาจจะถามออกไปด้วยแบบความไร้เดียงสาแบบเฮ้ยถามออกไปเฉยๆไม่ได้คิดอะไร แต่นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงคิด เธอจะคิดว่าคุณเนี่ยดูว่าเธอแย่แต่งตัวไม่เป็น แต่งตัวไม่เหมาะหรือว่าอ้วน ซึ่งนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงต้องการจำเอาไว้ให้ดี อย่าถามคำถามเกี่ยวกับการแต่งตัว เว้นแต่ว่ามันจะเป็นคำชม ข้อที่ 3 นี่เธอคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย คุณอาจจะบอกว่าอ้าวพี่ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเขาคุยกับผมแค่คนเดียว ความจริงก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องถามคำถามนี้ และถึงแม้ว่าเขาจะทำแบบนั้น เขาจะคุยกับคนอื่น เขาจะชอบคนอื่นด้วยเนี่ย นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วคุณก็มีสิทธิ์ทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน คุณควรที่จะโฟกัสที่ตัวเอง โชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมา โฟกัสที่การไปเจอกับเธอ โฟกัสที่การไปเดทกับเธอ แล้วถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเขาอยากให้คุณรู้ เดี๋ยวเขาก็จะบอกคุณเอง แต่ไม่ใช่การที่คุณจะต้องไปถาม เพราะถ้าเกิดว่าคุณถามออกไปแล้วคำตอบของมันเนี่ยมันจะมีค่ามันจะมีความหมายอะไรกับคุณมากมายเหรอ ถามตัวเองดูสิ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาตอบว่าโอเค เออ ใช่ เราคุยกับคนอื่นเหมือนกันเนี่ยคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณเลย นอกจากจะทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนที่เยอะ พยายามมากจนเกินไป กระหาย อยาก แล้วก็มีคุณค่าทางสังคมต่ำ ผมว่าสถานการณ์เดียวที่มันโอเคที่จะถามคำถามนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเนี่ยคบกันแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังอยากจะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้คือแบบไม่ใช่แค่คุยกันเฉยๆไม่ใช่แค่เดทกันเฉยๆแต่มันคือการที่คุณเนี่ยเดทกันแล้ว และคุณอยากที่จะจริงจังกับคนคนนี้แล้ว คือมันโอเคแหละที่คุณจะทำแบบนั้น แต่เชื่อเถอะถ้าถึงสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยคนสองคนก็จะรู้ได้ตัวเองว่าเฮ้ยโอเค เราควรที่จะหยุดแล้วแหละ เราควรที่จะเอาความสำคัญของเราเนี่ยให้กับคนคนนี้ แล้วก็ควรที่จะหยุดคุยกับคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้จริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้ ข้อที่ 4 นี่เป็นช่วงนั้นของเดือนหรือเปล่าเนี่ยคำถามนี้เนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่มันเป็นอะไรที่ไม่น่าดึงดูดใจเอาซะเลย แล้วมันเป็นหนึ่งคำถามเลยที่สามารถที่จะสร้างอารมณ์ให้กับผู้หญิงคนนั้นได้มากที่สุด และมันไม่ใช่อารมณ์ที่ดีนะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบโกรธโมโห แล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน คือบ่อยครั้งนะครับที่เราถามออกไป โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรมันมากมาย แต่สำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยเขาเกลียดคำถามนี้เป็นอย่างมาก คือใช่แหละ เวลาที่ผู้หญิงเขาอยู่ช่วงนั้นของเดือนเนี่ย อารมณ์ของเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งถามคำถามนี้ออกไปเนี่ย อารมณ์ของเธอก็จะคูณเข้าไปเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเท่า คือโอเคแหละ บางคนอาจจะรับมือกับมันได้ดีกว่าอีกคนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็จะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเสือที่ฉลาด และรู้ว่าอะไรควร และไม่ควรถามผู้หญิงออกไป และอย่าทำให้เธอคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าดึงดูดใจ ข้อที่ 5ทำไมเธอไม่คุยกับเราบ้างอะคือคุณอยากรู้ไหมว่าทำยังไงให้ผู้หญิงเขาสนใจในตัวคุณเขามองเห็นในตัวคุณ อย่าบังคับให้ผู้หญิงคนนั้นคุยกับคุณ คือถ้าถึงขั้นที่คุณจะต้องถามคำถามนี้ออกไปเนี่ย นั่นหมายความว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะคุยกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นแทนที่คุณจะไปถามคำถามว่าเฮ้ยทำไมไม่มาคุยกับเราบ้างเลยทำไมไม่คุยกับเราบ้างเลยเนี่ยทำไมคุณไม่โฟกัสที่ตัวเอง บางทีปัญหาของมันทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ตัวคุณเองก็ได้ทำไมคุณไม่ลองทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่น่าดึงดูดใจ เป็นคนที่น่าสนใจที่จะสนทนาด้วยล่ะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้อยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่น่าดึงดูดใจ มีเสน่ห์น่าสนใจที่จะมีบทสนทนาด้วย หรือว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆเนี่ย ตอนนี้ผมเปิด FaRaDise Project แล้วนะครับ FaRaDise Project เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป คือการที่ผมเนี่ยจะได้ Coaching ออนไลน์ตัวต่อตัวกับคุณ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ช่วยกันพัฒนาทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น น่าสนใจมากขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น แล้วแก้ปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เป็นลิงก์แรกใน description box และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่อยู่ก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ข้อที่ 6 คือ <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่างานของผมเนี่ยคือการที่จะต้องมาบอกสิ่งนี้กับหลายๆคน แต่มันจำเป็นต้องบอกเพราะมันเป็นอะไรที่สำคัญ และคำถามนั้นก็คือ เธอชอบเราหรือเปล่าวะคือผมไม่เข้าใจนะครับว่าคุณมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปถามคำถามนี้กับเขา คุณไม่จำเป็นต้องถามคำถามนี้ เพราะอะไรน่ะเหรอทำไมน่ะเหรอ เพราะคุณควรรู้มันอยู่แล้ว มันมีสัญญาณมากมายเลยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปหลาย ๆ คลิปเลย บอกถึงว่าเฮ้ยสัญญาณอะไรที่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาชอบเขาสนใจในตัวคุณหนึ่งในสัญญาณที่เด่นชัดก็คือ การที่เขายังคุย ยังไปเดท ยังมีความสัมพันธ์ sexual กับคุณอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบ ไม่ได้สนใจในตัวคุณเนี่ยเขามีโอกาสที่จะไปทำอย่างอื่นก็ได้ เขาไม่จำเป็นต้องคุยกับคุณ เขาไม่จำเป็นต้องมาพูดดีกับคุณ เขาไม่จำเป็นต้องมาเจอกับคุณ เขาสามารถเอาเวลาตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้อีกตั้งมากมาย คือทุกๆอย่างที่ผมบอกไปทุกๆคำถามที่ผมบอกไปในวันนี้เนี่ย มันจะบอกอีกคนนึงนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สิ้นหวัง เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ เป็นคนที่แปลก เป็นคนที่ไม่เข้าใจสังคม เป็นคนที่กระหาย แล้วนั่นไม่ได้เป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจเอาซะเลย สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการที่คุณจะทำให้ตัวเองเห็นทำให้ตัวเองเข้าใจว่าเฮ้ย ถ้าผู้หญิงคนนั้นที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ชอบเรา หรือว่าเขาออกห่างเราเนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องที่โอเค นั่นก็เป็นเรื่องที่ปกติ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ทุกๆคนที่เราชอบทุกๆคนที่เราสนใจเนี่ยต้องชอบเรากลับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือโฟกัสตัวเอง พัฒนาตัวเองทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจทำให้คุณเป็นคนที่มีความน่าดึงดูดใจอ่ะตอนเนี้ยไหนๆก็เป็นช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสเรามาช่วยกันดีกว่า สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองก็คือ การที่คุณเนี่ยจะยอมรับกับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมบอกไปคำถามที่ผมบอกไปเนี่ยคุณเคยถามคำถามเหล่านั้นกับผู้หญิงบ้างหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าคุณเคยคอมเมนต์บอกผมข้างล่างเลยเพราะอะไรผมถึงต้องบอกให้ทำแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณอายงั้นเหรอ เปล่าเลยเพราะเวลาที่คุณยอมรับกับตัวเองได้ ยอมรับกับทุกๆคนได้เนี่ยเมื่อนั้นมันคือ step แรกนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาตัวเองของคุณ และถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกผมข้างล่างเลย ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบ หรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะครับทุกๆคน Goodbye.
Snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around.